ครับแล้วนี่ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่ยืนยันนะครับว่า กล้วยเนี่ยอ้าวห่านวิ่ง <laughs> ปล่อยเขาวิ่งอยู่แถวนี้แหละครับเพราะว่าหน้าฝนหญ้ามันเยอะ กล้วยเนี่ยปลูกแค่คืบเดียวพอก็คือเอาเฉพาะเง่ามานะครับเอาเฉพาะเง่ามา เง่าเล็กเง่าใหญ่ขอให้มันเป็นเง่าเลยครับ เอามาฝังไว้ในดินเนี่ย แล้วก็เหยียบให้แน่นๆแล้วก็หาอะไรล้อมๆอย่างผมผมก็จะเอาพวกนี้มาล้อมไว้ให้ผมรู้ว่าตรงนี้มีหน่อกล้วยอย่างเงี้ยครับผม สักประมาณ เจ็ดแปด วันถ้าได้น้ำได้ฝนมันก็จะงอกออกมาอย่างนี้แหละครับผม เนี่ยเดี๋ยวมันก็งอกมาแต่นี่ผมไม่แน่ใจว่ากล้วยอะไรนะ อาจจะเป็นกล้วยแปลกแต่ถามว่ากล้วยอะไรจำไม่ได้หอมจันทร์หอมอาจจะเป็นหอมจันทร์หรืออะไรไม่แน่ใจครับแล้วแต่ว่า มันขึ้นมาเดี๋ยวไปดูตอนมันออกลูก <laughs> นะครับ มันจะไม่ตายแบบเนี้ยแต่ถ้าเอาหน่อไปฝังโดโดขึ้นมาบางทีมันคายน้ำจนกระทั่งเง่ามันหมด ครับมันก็ตาย แต่ถ้าเอาฝังดินปุ๊บคือมันไม่มีโอกาสที่จะคายน้ำจากการแผดเผาของแดดนะ เพราะว่ามันอยู่ในดินมันจะสร้างรากก่อนพอรากออกมาปุ๊บ หน่อมันก็เจริญเติบโตแทงดินขึ้นมาแบบนี้มันจะรอดนะฮะ นี่คือเครื่องยืนยันมันมีอยู่ทั่วไปแล้วครับผมผมยังไม่ได้โดนดูว่าตรงไหนมันแทงขึ้นมาบ้าง เพราะว่าตอนฝังผมไม่ได้ไม่ได้ทำตำหนิเอาไว้เยอะทุกต้นไงแต่รู้ว่าฝังเอาไว้หมดนะครับ นะครับตลอดเส้นตลอดเส้นเนี่ยไปถึงนู้นฝังไว้หมดแหละเลยไม่กล้าเดินไปจำไม่ได้ เพราะว่าไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ทำมาร์กไว้ว่าตรงไหนมีเอิญว่าไอเนี้ยมันออกมาผมก็เลยเอาเอาไอ้ต้นเนี้ยมาล้อมไว้เดี๋ยวจะเอาวงมาคุมไว้ไม่งั้นห่าน ห่านคงจะย่ำครับ ก็ใช้วิธีนี้มาตลอดนะฮะหลังๆมาในหลายปีที่ผ่านมา เพราะว่าด้วยระบบน้ำที่มันไม่มีไง มันไม่สามารถลดน้ำได้ทีละร้อยสองร้อยต้นสามร้อยต้น ก็ใช้วิธีขุดฝังขุดฝังขุดฝังไว้แล้วก็ไม่เดินพอมันจบแล้วก็ไม่ต้องเดินเข้าแปลงแล้วครับปล่อยให้หญ้ามันขึ้นปล่อยให้ต้นกล้วยมันงอกออกมา จนกระทั่งพอเราเห็นเนี่ยพอเราเห็นว่ามันงอกแล้วอันนั้นแหละถึงจะเดินเข้าแปลงได้ ก็อาจจะตัดหญ้าบ้างแต่ไม่ต้องตัดเยอะนะครับตัดสูงๆนะครับหญ้าช่วงแรกๆให้ตัดสูงไว้เลยตัดสูงไว้สักฟุตนึง หรือไว้สักคืบนึงก็ยังดีครับอย่าไปตัดเตียนดินเพราะว่า มันจะช่วยปกคลุมความชื้นเอาไว้ได้เนาะ บางคนไปตัดหญ้าซะเตียนดินแล้วดูความชื้นหน้าดินมันหาย คุณก็สูญเสียน้ำในดินไปโดยเปล่าประโยชน์เพราะฉะนั้นใจเย็นๆครับเรื่องหญ้าปล่อยให้มันรกๆไปเถอะ มันจะคลุมหน้าดินได้ทำให้ต้นกล้วยงามเพราะว่ามันมีน้ำไงแต่บางคนไปตัดเสมอดินไปไถจนกระทั่งหญ้ามันแห้งไปหมด มันก็ไม่หน้าดินมันก็จะไม่มีน้ำมันก็กล้วยก็ ไม่โตครับผม นะครับอันนี้อันนี้อันนี้ฝังไว้นานแล้วขึ้นมาสูงแหละ แต่อันนู้นใส่จะโดนห่านเหยียบ ครับเนาะอ่ะ ก็ปลูกกล้วยไม่ให้ตายก็จะเป็นแบบนี้ส่วนใหญ่ไม่ตายนะ ถ้าเง่าคุณไม่ห่วยจนเกินไปครับเง่าเนี่ยต้นมันจะเน่ายังไงก็ช่างเง่ามันออกได้ครับ เพราะไอ้ลำต้นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยที่คุณเห็นเนี่ยเขาเรียกลำต้นเทียม ซึ่งมันเน่าไปก็ไม่เป็นไรครับแต่ส่วนที่เป็นเง่าก็คือคืบนึง คืบนึงที่คุณขุดขึ้นมาบนดินนั่นแหละครับ โอ้ยห่านผมดีใจใหญ่ เนาะเอาเท่านี้กันละกันเพราะว่าห่านวิ่งอยู่แถวนี้คงฟังไม่ค่อยได้ยินนะ ฝังดินลงไปเลยครับถามว่าสามสิบเซนก็พอครับผมเดี๋ยวมันก็แทงออกมาครับผม ไม่ต้องไปขุดลึกจนกระทั่ง มันกวาดมันนาน จะสามสิบเซนนี่เดี๋ยวก็ขึ้นมาครับโอเคครับสวัสดีครับ